โอ้ย วันนี้ฝนหยุดฝนหยุด อากาศเริ่มดีแล้ว อากาศเริ่มดีแล้ว ดีใจดีใจจะได้ออกไปทำสวน ดอกไม้ ฮัลโหลฮัลโหล หิวอะไรจ้าวันนี้ เดี๋ยวไปดู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวีทนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ คุณฟ้าชีบอกว่า อยากทานปลาอีกแล้วปลาวิวีก็ชอบปลาไปดูเลยค่ะว่าเป็นมีอะไร มีเมนูอะไรนะคะวันนี้บ้าน Vivi ดูแลบ้าน ดูแลความสะอาดในบ้านนะคะ ข้างนอกก็เป็นสวน ออกไปข้างนอกก็ไปทำสวน เข้ามาข้างในก็ หน้าที่และความรับผิดชอบผ่านหน้าผ่านหน้า ไปเลยว่าวันนี้ จะมีเมนูอะไรดีๆ ไปดูสิ ซอสสไตล์ปิน ลูกซูสเมนูวาซานปะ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  วิวีจะทำอะไรวันนี้ นี่ค่ะ ปลาวีรักปลาชอบปลาชอบปลานี่ปลาแซลมอนปลาคาเวียร์ บ้านนี้จะซื้อแต่ปลา อันนี้ปลาเป็นชิ้นให้ฝรั่งปลาเป็นตัว ก่อนเพิ่งเอาออกมายังแข็งแข็งอยู่เลยค่ะนี่ ยังแข็งแข็งเดี๋ยวเอาพลาสติกออกแล้วก็ ล้างจะอบ ทำปลาอบกับมันฝรั่งนะคะ เห็นมันฝรั่งเนาะ กินสองหัวกินแต่มันฝรั่งแต่ว่า นะคะวิวีก็จะมาทำ ซอส ว่าคือหอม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 มากเลย อันนี้เป็น เห็ดนะค่ะเห็ดแห้ง สไตล์พินส์เห็ดอันนี้ราคาแพงมากแต่อร่อยมาก ซอสทำปลาซอสหอยใส่นมนะคะ เห็ดนี่เอานำไปแช่ก่อน อันนี้วิวีโชว์ให้ดูก่อน เห็ดเนี่ย เห็ดสไตล์พินเป็นเห็ดที่มีราคา แพงแต่ สไตล์พินส์ อร่อย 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 จะเอาไปนำไปแช่แล้วก็ แช่น้ำไว้นะคะวิอันนี้จะทำ สัก1 ชั่วโมง เราก็จะมาทำเป็นซอส ใส่นมกับ หอมใหญ่นะคะ ใส่นมใส่ราม ครีมใช่ไหมราม บ้านเราเขาเรียกครีม ซอสนม นะคะซอสนมเห็ด โอ้ยเขาหอมหอมหอม หอมมากเขาจะตากได้ อันนี้จากอิตาลีค่ะ หอมหอมหอม หอมกลิ่นแรงนะคะจะทำกับซอสนมเห็ด แต่ก่อนก็จะทำปลาก่อนนะคะ อันนี้เมนูนี้กับซอสเห็ดเมนูนี้ปลาแซลมอนกับปลาคาเวียร์อันนั้นปลาเป็นตัววิชอบจกตาปลาวิจะทำเป็นตัว ชอบหัว ชอบหัว ชอบตาจกตาปลาอันนั้นปลาชื่อโดลาเลโดลาเล <laughs> แม่นยังเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> นะคะ เพื่อนทุกวันใช่ ทุกวัน Vivi ชอบทำอาหาร เปลี่ยนเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนทุกวันอาหารของ Vivi วันนี้จะทำสไตล์พินซอสเซซอสนม ใส่ครีมใส่นมหอมหัวใหญ่ผัดก่อน ก่อนเอาเดี๋ยวจะเอาเห็ดไปแช่ก่อนนะคะ หอมมากอร่อยมาก Vivi เหรอ ส่วนตัวก็ชอบ รักปลาชอบปลาทานปลานะคะ แยกเป็นสองส่วน ส่วนเป็นตัวมีก้าง Vivi ไม่ชอบทานเป็นแบบนี้ อันเป็นชิ้นชิ้น langweilig ทานแบบนี้มันน่าเบื่อ มันบ่ได้จกก้างจกตาไหมจ้า <laughs> Vivi ชอบทานปลาเป็นตัวไม่รู้เป็นอะไรมัน อันถ้าเป็นบ้านเฮาอหยังปลาขาวชีก้างมากหลาย คิดถึงแม่จังเลยแม่ นะคะ อันนี้จะไปทำเดี๋ยวเอาเห็ดไปแช่ก่อนนะ อันนี้เตรียมการไว้เรียบร้อยค่ะ นะคะเพื่อนปะปะปะไปเลยอาจจะเอาเมนู จะเอาเป็นชิ้น หรือจะเอาเป็นตัวตุทานกับมันฝรั่ง แต่ Vivi จะทานกับข้าวหรือทานกับผักก็ได้นะคะ จะทำเดี๋ยวจะเอาปลาเดี๋ยวเป็นตัวไปย่างก่อนย่างแล้วก็ทำน้ำจิ้ม Vivi ทานเผ็ดซีดซาดซีดซาดก่อนนะ แต่อันนี้ฝรั่งเขาจะทานกับซอส ลูกซุสเมนูวันนี้นะคะ รักปลาสุขภาพดีต้องทานปลาอยากฉลาดต้องไปเลย รักปลาชอบปลาย่อยง่ายนะคะ อยากหุ่นดีหุ่นสวย สมองดีต้องทานปลา รักทุกคนที่ให้กำลังใจ Vivi ค่ะ คลิกเข้ามาแลกเปลี่ยนกันอยากได้ความรู้อะไรถามมาเลยค่ะ <laughs> ประสบการณ์ 20 ปีพนาจนว่าเฒ่าแล้วเด้อ อีก2 ปีก็สิลาแล้ว <laughs> สิลาไปอยู่ไปเลี้ยงปลาอยู่ทุ่งนา ขอนแก่นนู่นล่ะค่ะ บ๊ายบายเพื่อน